ครับ มื้อนี้พามาซื้อน้ำแคนตาลูปครับ กับข้าวปุ้นครับอยู่ในบ้านเกิดผมครับ คนรู้จักกันแล้วครับผม บ้านเขาอีนางครับ นี่ครับ
สนใจน้ำมาลด
สนใจมาซื้อกินนะครับ คนแถวบ้านผมกับเบิ้งช่องผมหลายแล้ว <laughs> ครับ คนรู้จักกันเลยครับในบ้านเกิดผมครับ เขาก็ขายทั้งข้าวปุ้นพร้อมครับผมก็สั่งน้ำแคนตาลูปครับไอ้ข้าวปุ้นครับข้าวปุ้นก็30 บาทครับผมซื้อน้ำเพิ่นครับ น้ำแคนตาลูปก็ราคาได้ก่อนเด้
ปั่น25
1,025เนาะ
จ้า
ครับ
ถุงก็20
ครับ
บ้านนอกเข้า
ครับผม ครับ น้ำยากระปุ่นมันครับน้ำยากระปุ่นน้ำกะทิ น้ำยาน้ำกะทิ
เอาอัน
ตีนไก่
ไข่มุกบ่ล่ะ
กับน้ำยาเหล้าบ่เอาไข่มุกครับ น้ำยาเหล้ามันขายกระปุ่นชุดละ30 บาท20 บาทขายได้เลยครับนี่ว่าเอาคนบ้านเดียวกันนะเพิ่นก็ขายผมคือเก่าแหละว่าผมซื้อมัน30 บาท เอาซื้อน้ำแคนตาลูปน้ำครับ นี่ครับน้ำแคนตาลูปผมสั่งครับ อยู่ในบ้านเกิดผมครับบ้านสว่างอารมณ์ครับ ปากทาง ห้องฮี่นะครับ ฝนก็รู้สึกสิตกครับผมฝน ใกล้ตกแล้วครับบรรยากาศครับผมห้องฟ้า ครับครึมๆครับ กำลังจะตกครับ ท่านผู้ชมครับ เอาน้ำยานั่นนี่เด้อเดี๋ยวน้ำยาเหล้านะครับน้ำยา
เปลี่ยนเป็นเหล้าบ่
ครับแม่นเปลี่ยนเป็นเหล้าครับผม นี่ครับซื้อน้ำเพิ่น <laughs> ขอบคุณแต่ว่า เมื่อกี้เพิ่นใส่น้ำยาพิษลืมบอกเพิ่นว่าน้ำยาเหล้า <laughs> เพิ่นใส่น้ำยากะทิก็เลยเอาเปลี่ยนเอาน้ำยา อันนี้ครับเปลี่ยนเอาน้ำยาเหล้าครับผม ครับโทษได้หลายครับ
เอาให้ทั้งสองน้ำยาเลย
เอาให้สองน้ำยาป่ะ
เออพิเศษ
โอ้ครับขอบคุณหลายๆ <laughs> โอ้ ครับผม
ไปซิม
ครับผมโอ้ครับผม ครับ บ่ท่านนี่เคยซิมฝีมือของอีนางเราเฮ็ดจักเทื่อครับ ว่านี่ครับผมกับคนดามาซื้อของเพิ่นแล้วเป็นเที่ยแรกครับเพิ่นเปิดอยู่ในบ้านเกิดผมครับ ลองว่าสิแซ่บส่ำใดครับ ขี่รถผ่านมาก็เห็นเราเปิดอยู่ ตั้งหลายมื้อแหละ
ให้สอง
เอาครับ ครับผม <laughs> ครับ นี่ครับได้แล้วครับผมได้แล้วได้แล้ว น้ำแคนตาลูปครับข้าวปุ้นครับ ได้น้ำยาข้าวปุ้นสองเลย <laughs> ครับผมขอบคุณครับ
ขายอยู่ขายอยู่ขายอยู่ ฝนก็คืบมาพอดี
ใช่เลยครับ นะครับบรรยากาศหน้าบ้านมั้งครับ บ้านเป็นหลังงามครับ มาหอดบ้านนะครับบัดนี้ <laughs> น้ำยาลูดูดไปเครื่องนึงนะ ไปซื้อของคนในหมู่บ้านเกิดผมแล้ว คนรู้จักกัน ข้าวปุ้นครับ ได้ซองน้ำยาเลย ในพิเศษธรรมดาก็สั่งแค่30 บาทจะได้น้ำยา อย่างเดียวครับแต่มันแถมน้ำยาแบบสองอย่างเลยทั้งน้ำยาเหล้าทั้งน้ำยากะทิ ครับ เป็นให้สองน้ำยาเลยครับ ใส่น้ำยาเหล้าของมันครับ มันตะล่างเคยซื้อน้ำมัน ใส่หอดลูกชิ้นน้ำเลย โอ้ สุดยอดเลย รสชาติดีครับแซ่บอยู่ ขายตรงสามแยกพอดีครับ แถวนั้นเป็นสามแยก บ้านเราก็หลังใหญ่ ก็สิเป็นได้ผัวฝรั่งหรอวะ มันปากัน <laughs> ผัวฝรั่งมัน ออกจากเพื่อนเราเพิ่นก็มาได้ผัวคนใหม่ครับ แต่ว่า ผัวเพิ่นก็ มีสองคนครับทั้งผัว คนไทยทั้งคนฝรั่ง แต่คนฝรั่งออกไปจากเพิ่นแล้วครับ เลิกกันนำเพิ่นแล้วก็มี ก็สิเหลือผัวผู้เดียวครับผัวเราก็เป็นคนไทยแหละคนเว้าไทย บ้านเพิ่นสร้างบ้านปูนสองชั้นครับ กี้ก็สิเป็น เงินผัวเรามาสร้างก็ได้เงินผัวเราที่เป็นฝรั่งแหละมาสร้างให้เพิ่น เพิ่นก็สิเอาเงินเราสร้างนำครับ ลูกเพิ่นก็ใหญ่แล้วไปเฮ็ดงานเฮ็ดการแล้ว ฝนก็กำลังสิตกครับ ครับ ใครขี่รถมาหั่นนี่ฝนบ่ตกก่อน เสียงฟ้าห้องอยู่ ฟ้าห้องอยู่เดี๋ยวนี้ แซ่บเลยครับน้ำยาเล่า น้ำยาเล่า ก็ใส่หอดหัวคาพร้อมครับหัวคา ครับหัวคาด้วยนี่ครับนี่ มื้อเช้ากินข้าวต้มปลาเมื่อเช้านี่ ซื้อปลาคอ แต่ช่วงขึ้นบ้านนะมาต้มปลาคอตัวนึง กินดีเพราะต้มปลา ต้มใส่ผักกระแยง น้ำเป็นรูปไปแล้วมั้ง <laughs> ยำเต้าหวานก่อน ดูกินได้เครื่องเดียวแล้วเมื่อกี้นี่ หวานนี่ก็อยู่ หวานออกมัน บ่ทันได้กินน้ำยา อันนี้นะครับ อีกถุงหนึงเหลือน้ำยากระปุ้นอีกถุงหนึงเนาะ น้ำยากะทิตีนไก่ ครับ น้ำยากะทิตีนไก่ เสียงใส่อีกหน่อย เดี๋ยวเสร็จแน่นอนครับ <laughs> ไว้เดี๋ยวกินน้ำมะแรงเท่านึง กินข้าวปุ้นกินหลายกันแล้วเขาเด้อครับนี่ แต่กินหลายก็บ่อยากเขาเด้อ <coughs> ช่วงบุญพระเวียดนะมันยังหลายผม ไปหากิน น้ำวัดนั่นวัดนี่ อันนี้เมื่อนาบุญพระเวียดแล้วก็ <laughs> ต้องได้ซื้อกินเอาข้าวปุ้น ถึงนาบุญพระเวียดไปหากินน้ำวัดครับ กินฟรีได้ กับข้าวหลาย ครับ เดี๋ยวน้ำยานี่นะครับ เดี๋ยวน้ำยากะทิตีนไก่ จังได้ก็ อย่าว่ากันนะครับกันบ่แก่ก็ได้เพราะซ้ำนี่ก็เฮาก็กินพออิ่ม ซ้ำนี่ก็อิ่มพอแห้งกันแล้วครับ งั้นคลิปมันยาวโพด จังได้ก็ขอบคุณหลายๆครับที่รับชมครับ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม